ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ
เอาละครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเจ็บไม่จำล้างแค้นกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ นี่ผมก็ทำการเติมแพ็คคุกกี้มาอีก ห้า แพ็คมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เติมถูกเติมไวเติมกับ Powerpay นะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ อ่า แล้วอันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะทำพิธีนะครับผม ทำการอัพเลเวลเจ้าตัว Shadow Cast ธาตุไฟที่เพิ่งได้มานะครับ เป็นการเปิด Warp Gate ก่อนที่จะทำการเปิด scroll ในรอบนี้นะ อ่า เรียบร้อยนะครับ อ่า ก็อันนี้เป็น batch ที่สองใน ไอ ดี ผมเองนะ ไปลุยโลดเออนะ เดี๋ยวเราเปิดสเกตอ่า เปิดเจ้าตัว scroll คุกกี้กันก่อนนะฮะ โอ้ คุกกี้ต้องมา ฮ่า ป้าบ ทำไมมัน <laughs> scroll คุกกี้นี่มันอะไร มันมีคุกกี้กว่า ยี่สิบ สายพันธุ์แต่มันไม่มีอะไรเลยนะเนี่ย เบื่อแล้ว ไป scroll ปกตินั่นแหละร้อยกว่าใบนะครับ ผมก็เติมในอ่าเจ้าตัวแพ็คที่เป็น effective pack นะ แล้วก็ไอตัวที่เป็น limited pack นะครับ ในในแต่ละเดือนนะ ก็จะให้โอกาสในการไปได้ scroll คุกกี้มาเพิ่มมาด้วย โอ้ย ตังก็เสีย อ่า อ่าห้าดาวก็มา ดอม เออ นั่นแหละ เอ้ย ผมยังขาดดอมอยู่ <laughs> ได้แล้ว ไป โอ้โห โอ้อันนี้คุ้มกว่าคุกกี้แล้วนั่นเนี่ย โอ้ย ในส่วนผมก็เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ใช้ดอมหลังจากเป็นกลุ่มต่อต้านดอมอยู่นาน เอ้ย ดอมจ๋าล็อกก่อน พี่ดอม อยู่ไหน โอเค โอ้ ล็อก โอเค พี่ดอม มา เปิดต่อฮะ ดีใจ โอ้ ได้พี่ดอมมาแบบนี้ คุ้มแล้ว <laughs> เท่าไหร่ก็ไม่สนแล้ว ไป คุกกี้ คุกเกอร์อะไรเนี่ย เออ โอ้ย เออ ก็ยังโอเคนะ เอามา โอเค ได้มาแล้วนะครับ แมนดารินคุกกี้นะ ไปต่อฮะ คุกกี้ ขอ ขอโฮลี่เบอร์รี่ สีแดงอีกตัวละกัน มา ไป ฮึบ โอเค ทำไมโฮลี่เบอร์รี่มันออกมาเป็นอัศวินสีฟ้า ไป go ลุย อือ ฮึบ ฮับ บุก ตะลุย อย่ายอมแพ้ ไม่กดคูณสิบ ไม่ง้อ คูณสิบ มันไม่มีจริง โอ้โห ทำไมกองทัพอัศวินนั้น <laughs> นี่จะได้เป็นภาคีอัศวินแล้วนะเนี่ย มาตั้งเยอะแยะ ไป ลุย go เออ โอ้โห นี่แบบ อืม กดด้วยความเร็วสูงนะฮะ นี่ฮะ โอ้โห เอสเปรสโซ่อีกแล้ว เอ้ย เออ ฟ้าผ่าบ้าง อะไรบ้าง ห้าดาวบ้าง แบ่งๆกัน แบ่งกันหน่อย ไปแล้วดตูมตาม เต็มนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาใส่ ตัวมอน monster ชายก่อนนะครับ เนี่ย มาเป็นกองทัพแล้วนะครับ โอ้ย กองทัพของเรา อืม มา ขอวานิลาก็ได้ ไม่ง้อมากแล้ว อะไรก็ได้ ตอนนี้ประเทศไทยใครก็ได้ เออ แต่อย่างน้อยก็โหเห็นเห็นพี่ดอมอยู่ข้างหลังไหมฮะกำลังเบ่งกล้าม โอ้โห ให้กำลังใจนะฮะ แบบนี้ก็ได้กำลังใจมาละ รอบนี้ถือว่าคุ้มอยู่ <laughs> ได้ดอมมาแล้วด้วย เออ กลายเป็นว่าการเปิด scroll Cookie Run รอบนี้ได้ตัวไม่ซ้ำมา โอเคแล้วล่ะสองตัวแล้วนะฮะ ก็มีชา Shadow Cast ไฟนะ แล้วก็เนี่ยมีพี่ดอมด้วย เอาตอนพูดนอกเรื่องก็ไม่ยอมมา มาเร็ว มาเดี๋ยวนี้ มาด่วน เอ้ย คุกกี้ไม่ออก ฟ้าก็ไม่ผ่า อะไรเนี่ย เออ อันนี้ฟ้าผ่าแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่อยากได้ เอ้ย เอ้ย โอเค ได้มังกี้คิงมาอีกตัว เออ โอเค ถือว่าคุ้มนะหนึ่งร้อยกว่าใบนะครับ ก็ได้ห้าดาวมาสองตัวนะไป ไปต่อเลย อืม ไป อ่ะทำการย่อยเป็นวัตถุดิบแห่งอนาคตผมนี่มึนตึ๊บไปหมดละ อ่ะ ไป ไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอันหนึ่งนะ โอเค เปลี่ยนเป็นหินลุงก่อนนะฮะ โอ้ยมึนมึนมึน อ่ะ ไปปุ๊บ เจ็ดสิบก้อนนะครับ ลุยแงบ เรียบร้อย เดี๋ยวเราลุยกันต่อไปโลด มา กลายเป็นวัตถุดิบแห่งอนาคตไปซะ แล้วก็จงนำคุกกี้มาสู่เรา คุกกี้ มา นี่ครับผม นะ แสงมืดหนึ่งใบแล้วกัน อ่ะ แล้วเราก็ เอาปีกมาด้วยนะเพื่อการนี้นะครับ scroll แสงมืดอยู่ไหนเนี่ย scroll แสงมืดแสงมืดมาฮึบได้แล้ว ไปลุยต่อนะฮะ ไปกดฮึบ โอ้แสงมืดมันจะไม่โผล่เลย ยังเหลือ scroll คุกกี้อยู่นะ ไป เออ มาเมเดลีนคุกกี้ มาแล้วเฮ้ยหมดแล้วไปแสงมืดไม่ไปเอ้ยคุกกี้ไป มานี่แหละของจริงคุกกี้ห้าดาวต้องแบบนี้ <laughs> ไม่มี คุกกี้ห้าดาวต้องแบบนี้ <laughs> เออ เอเซโซ มีคาเฟอีนอีกแล้ว คุกกี้ห้าดาวต้องแบบนี้ เออ โอ้เรียบร้อยเจ็บปวดเออเท่านี้ก่อนแล้วกันนะหมดแล้วรอบนี้แต่ว่าก็ถือว่าคุ้มได้พี่ดอมนะครับ อ่าและสุดท้ายนะครับเจ็บแล้วจำเป็นคนเจ็บแล้วทนเป็นโฮลี่เบอร์รี่คุกกี้ธาตุไฟนั่นเอง <laughs> ได้มาแล้ว โอเคก็สรุปว่าอ่าหลังจากหลังจากที่ผมเปิดไปนะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็แบบเอ้ยเอาไอ้เจ้าตัวลิงใช่ไหมที่ผมเอาไปแลกปีกเมื่อเมื่อตะกี้นะครับแล้วผมก็นั่งกด scroll เพิ่มอีกหน่อยหนึ่งป้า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 บนี่แล้วน้องแมนดาลีนอ่าน้องโฮลี่เบอร์รี่คุกกี้นะครับก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยธาตุไฟโอเคตอนนี้ผมก็มีโฮลี่เบอร์รี่คุกกี้ครบสามธาตุแล้วนะครับก็จะขาดวานิลานะครับ แต่ว่าจริงๆเท่านี้ก็ happy แล้วนะได้พี่ดอมได้อะไรไปด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้าแล้วก็อย่าลืมเติมหน้าเติมถูกเติมดีเติมกับ Powerpay ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย